ครูวีไปรักษาอาการตับอักเสบที่คุณหมอบุญชัย วิธีการรักษาคือการดีท็อกซ์สวนล้ำลำไส้ด้วยน้ำมะนาว การล้างพิษตับ และก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอบุญชัยสอนและแนะนำก็คือการกินผักสด เพราะว่าวิตามินและเอนไซม์ถ้าเรากินผักสดเราจะได้ครบถ้วน การที่เรานำมาโดนความร้อน วิตามินและเอนไซม์บางอย่างก็จะสูญเสียไป การที่เราได้วิตามินและเอนไซม์จากการกินผักสดสามารถรักษาโรคได้ด้วย ซึ่งตรงกับคำสอนของคุณหมอเขียวที่สอนว่าถ้าร่างกายของเราร้อนเกินไป เราต้องใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นมาแก้ ถ้าร่างกายของเรามีภาวะเย็นเกินไป เราก็จะใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนมาแก้ เพราะฉะนั้นครูวีก็ทดลองใช้ดูหลายๆ ครั้งรู้สึกได้ว่าดีทันทีที่เราดื่มเลย ครูวีจะเป็นร้อนในบ่อย บางครั้งการที่เราร้อนในมากๆ ก็จะทำให้เลือดกำเดาไหลด้วย ครูวีก็จะใช้ใบบัวบก ใบย่านาง ผักบุ้ง ผักสลัด หลายๆ อย่าง อย่างน้อยๆ 5 อย่าง อะไรก็ได้ที่เป็นผักที่มีสมุนไพรฤทธิ์เย็นนำมาปั่นแล้วก็กิน อาการดีขึ้นตั้งแต่การกินครั้งแรก แต่ถ้าเรามีภาวะเย็นเกินไป เราอาจจะใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนมาต้มแล้วก็กิน สมุนไพรฤทธิ์ร้อนก็อย่างเช่นกะเพรา ขิงข่าตะไคร้ประมาณนี้